สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับwangkham แฟมิลี่กับแม่เช่นเคยครับวันนี้ เราจะมาทานอาหารมื้อเช้าอร่อยๆกับเมนูบ้านๆนะครับแซ่บๆเลยพี่น้องเด้อ นะครับมาครับมาแซ่บๆกันครับไปเบิ่งครับเมนูยังครับ ครับเมนูหลักของผมมื้อนี้ก็คือป่นปลาทูครับ ป่นปลาทูกับผักลวกครับมีกะหล่ำมี ดอกฟักทองเนาะลวก นะครับ ผลไม้ก็มีองุ่นนะครับเนาะนี่องุ่น นะครับนี่ครับป่นปลาทูนะครับ
ส้มยังห่องไว้เลย
สุดยอดนะครับสุดยอด
ส้ มหนังวัว
ก็คือนี่ครับพี่น้อง
ส้มตีนบ่
ส้มครับ ส้มหนังวัว นะครับหรือส้มตีนวัวนะครับ
ส้มหนังวัว
ใส่น้ำกันนะครับของแท้เลยครับนี่
แซ่บแต่ได้มาเด้อ
สูตรโพนยางคำครับ นี่ครับข้าวเหนียวคือเก่านะครับเนาะแซ่บๆแม่เราการันตีว่าเป็นไงแม่
แซ่บแซ่บได้
แซ่บ กินข้าว
คนประตูแซ่บคืออย่าง
ครับ
กินข้าวแต่เช้า
กินข้าวแต่เช้าฟังไปวัดนะครับเนาะ
ไปวัด
ลองไปทำบุญที่วัด
กินข้าวแล้วก็ยังไปวัด
นี่ครับ เพราะว่าพระที่บ้านผมนั้นสายธรรมยุทธ์นะครับสายวัดป่า
จะไปสาย
เพิ่นจะฉันข้าวมื้อเดียวมื้อเช้าสายๆครับ
8 นาฬิกา
8 โมง 9 โมงพุ่นนะครับ
แล้วกับบัว
กินก่อนครับไปบอกอะไรอย่างห่างลุยกันเลยครับนี่ครับป่นปลาทูแซ่บ กินกับพริกน้ำ
คั่วพริกเขา หัวหอมกระเทียมใส่กัน ปลาทูมาป่น
มาให้เลยครับ
ปลาทูก็เก่งว่าได้ถือได้60
หนังวัว
บาทผู้เด้ เข่งปลาทูนึงก็ได้ บ่ได้ถือว่า เจ้าบอกเอากบบ่เอาละวันพระ ป่า วันก็
ครับยอดผักทอง อ่อนๆครับ
ถ้าหาเบิ่งหน่วยใหญ่มัน มีสี่หาหน่วย
หนึ่งกับป่นปลาทู
ไม่ยากไม่เก๋ เนอะ หกหน่วยนะ
เอาขึ้นมาไว้
มันเก๋ มันก็เน่า เรียกว่าหลวงพ่อชวนไปวัดบ่ายๆมัน เดี๋ยวครับลงไปเบิ่งก่อน ไปอย่างยังน้ำมันเนาะไปเบิ่งก่อน เมื่อวานนี้เขาไปมาเอาอันนั้นเลย อันนี้เชื่อมหัว
สูบเสื่อม
อันนั้นนะอันนั้นมันนะ
ถูกเสื่อม
มาจับไม่เอาเอาไปเอาอันนั้นด้วย
จากขนาดพี่น้อง
มาจับเอาเลย
ครับครับ
อันบ่มันกินมันจะแตกมันหันกันดอก
ครับ อืม
มันแต่บ่เป็น บ่ไปแบบนี้
อืม
พริกอ่อน
พริกสดครับ นะครับ กินกับนี่ครับนี่ กับส้มนะครับ เข้ากันขนาดครับ พริกสด
พริกมัน โอเลย
ส้มหนังครับส้มหนัง หนังวัว
มันยากแม่ว่าอยากกิน มันหยาบอยู่บ่
กับพริกครับ
น้ำอ่อนอยู่บ่
อืม
บ่กินดู บ่เลย
นุ่มแขวครับ
เห็นตัวมักมาเลยสิ
ครับ
อืม มันอยาก จังไดเนาะ
ครับครับ
เอารถอะไรว่าคือของเขา
อันน่ะ เท้าวัวเขาไม่ค่อยเอามาทำเท่าไหร่
หนัง
เพราะเขาไปเลาะเอาเอ็นแก้วมัน ของแซ่บพี่น้องครับ
<laughs> ต้องเนาะ
ฟักทองเล็กดอกก็กินได้ ลูกก็กินได้ ครับอร่อยมากครับเพื่อนๆมาครับมาทานด้วยกัน แซ่บๆครับ ครับ อร่อยครับส้มหนัง <laughs> แซ่บหลายแซ่บหลาย นี่ครับ ยอด ฟักทองลวกครับอื้อลวก ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเนาะขอบคุณหลายๆที่รับชมรับฟังนะครับเด้อครับ ฮักน้อยฮักนานๆครับwangkham แฟมิลี่นะครับเด้อกินข้าวกับแม่คือเราครับอาหารฝีมือแม่ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย